กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมเอก XZEET อีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มาจีบสาวกันต่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยในยูทูบอ่ะเฮ้ยไปเจอคนใน YouTube
ไม่ไม่ไม่ผิดคน
ไอ้เหี้ยคนไทยไอ้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
คนไทยอ่ะคนไทย อยู่เป็นคนไทยอ่ะ
เฮ้ยเจอคนบ้านเดียวกัน
ลงยูทูบปะเนี่ยเอาลงยูทูบปะ
อัดอยู่อัดอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
เออครับผม
คนเชียงรายใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
อยู่แถวไหนเชียงรายอยู่แถวไหน
เฮ้ยบอกไม่ได้ไม่อยากบอก
โอ้
อยู่แถวเชียงรายอะฮะ
เล่นเพลงให้ฟังหน่อย เพลง ใต้เหมือนกัน คนใต้แน่เหมือนกันลูก
สุดยอด ฉันจะต้องเลือกระหว่างเขาและฉัน ฉันเป็นอย่างนั้นเธอไม่ต้องเลือกฉันเลย ฉันขออยู่ของฉัน พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อไม้ชื่อไม้ค่ะ
ฮะอะไรนะที่รักชื่อที่รักเหรอโอเค
ไม่ไม่
ผมไม่ใช่เหรอดีครับ เจอแล้วครับ เจอแล้ว
เธอขอเพลงหน่อย
โอ้ารู้ได้ไงว่าเล่นกีตาร์
เราเห็นอยู่
อ๋อครับครับครับเพลงอะไรครับเพลงอะไร
เอาเพลงอืมเอาเพลงของเดอะทอยอ่ะ
เฮ้ยไฟฟ้าดูดวะ
เพลงของ The Toy
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฉันจะพาเธอลอ
ฟ้าดูดนี่นะ เลือดนะ
ยลองไปในอวกาศจะ
เมื่อไรจะเล่นอ่ะ
มีกดน้ำร้อนอ่ะ
มีแต่เธอมีแต่เธอเอา
เฮ้ยพนุ่ม
ครับผม
กับผมว่ะ
ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไร
กับผมหล่อว่ะ แต่กลางโดเทบัตรเก๋จะไม่เหลืออะไรอ่ะ
เอ้ยแต่พี่สวยนะพี่อ่ะ
พี่อะนะ
ไม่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 พี่อ่ะพี่อ่ะ
อันก็ตีแล้วเนี่ยอันนี้ก็
เอ้ยไม่ได้กวนจริง
นะ
ถ้าให้เลือกสองคนอะผมผมผมชอบพี่อะ
จังหวัดอะไรเนี่ย อยู่จังหวัดอะไร
เอ้ยคุยเรื่องชอบไม่ชอบกันก่อน
นี่เอ็งปีเกียวอ่ะ
<laughs>
เอ็งอายุเท่าไหร่วะ
ผมอายุสิบหกครับ
โอ้โห เอ็งไม่เปรี้ยวเนี่ย
รู้รู้เปรี้ยวเปรี้ยวจริงหรือเปล่าต้องมาชิมแล้วแหละ
นี่ยังยังไม่หยุดยังไม่หยุด
กลัวว่ะ
เล็กแม่งมันดูหน้าดิพูดเงี้ย
แน่นอนแล้วครับ
โอเค บ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิพี่
ฮะ อะไรนะ
ขอขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย
ดูเล็บขบตัวเองนั่นแหละ
โอ้ยพี่เร็วขอดูหน้าพี่หน่อย
ดูทำไม
อยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้า
จังหวัดอะไรถามว่าอยู่จังหวัดอะไร
อยู่เชียงรายครับผมมาหาได้เดี๋ยวพาไปเที่ยว
ว่าแล้วไปทำหน้าเหนือ เพิ่งเพิ่งไปมา
ใช่เหรอ
เฮ้ย ไม่ติดจีนด้วยไอ้เหี้ยเป็นโรคแน่เลย
โคโรนาได้เลย
โคโรนา
โคโรนา
อะไรเหรออะไร
โคโรนาปะเนี่ย
เอ้ยโคโรนาคืออะไรผมเน็ตช้าอะผมไม่ได้ดูข่าวเลย
เล่นช้าเกินไปมั้งเขาเป็นเป็นเดือนแล้วว่าอยู่มสี่ใช่ปะ
เฮ้ยรู้ได้ยังเนี่ย
ก็สิบหกก็มสี่ยัง
ครับผมแล้วแล้วพี่อยากอยู่มออะไรอยู่มออะไร
พี่มอมาคือคักยัง
ดีดทุกวันใช่ไหมของไม่เคยขาด
อืมโอเค บ๊ายบายไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
เอ้าเรื่องอะไร
รีบอะไรอ่ะแป๊บนึง
ร้องเพลงให้ฟังก่อนเดี๋ยวจะอยู่ต่อเอาเงียบ
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว
เฮ้ย
รู้ตัวบ้างไหม
ร้องเพลงกีตาร์
แล้วเมื่อไหร่เนาะฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ
เสียงหายไปไหนอะไม่ได้ยิน
ฮะอะไรนะอะไรนะแล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะได้เป็นแฟน
อะไรไม่ยังไม่รู้เรื่องเลยร้องแล้วเหรอเนี่ย
เมื่อไหร่จะได้เป็นแฟนของเธออะ
อะไรนะ
เมื่อไหร่จะได้เป็นแฟนของเธออะ
พูดเพ้อเจ้ออะไรเนี่ยปั่นเออมันปั่นเราแล้วนะ
ตั้งแต่ได้เจอเธอใจก็คอยพยายามเธอทุกทีเรื่อยไปเธอนั้นคิดว่าใจไว้เพียงพบเธอเห็นเธอ
เอาร้องเพลงร้อง โยโย
ไกลๆ
โย
ตื้อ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 
Okay. Yeah.
เดี๋ยวเดี๋ยว
เธอคือฟ้าจำเนื้อไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
จำเนื้อไม่ได้ไง
มันคืออะไรตื้อดื้อดื้ออะไร
จำเนื้อจำเนื้อไม่ได้ก็มันเป็น
โคตรปั่นเลย
มันเป็นแบบสัญชาตญาณของนักร้องไงนักร้องเวลาจำเนื้อไม่ได้ก็จะประมาณนี้
อ๋อเออเข้าใจแหละเพราะพี่เคยทำ
ใช่ นะเห็นไหมรู้รู้เรื่องรู้เรื่องเราคุยกันได้
โอเค เอาไปหนึ่งไลค์
ผมเมื่อไหร่จะไม่ขอไม่อยากเห็นไลฟ์อยากเห็นหน้าอันนี้เป็นแฟนกันเหรอ
ไม่ได้เป็น
เอ้ยพี่
พี่เป็นกันเลย
ถ้าพี่เป็นแฟนกับผมเสียใจแน่เลยน่ะ
เอ็งเป็นไรเนี่ย เออไอ้กูตีเดี๋ยววะ
เฮ้ยพี่ไม่เหมือนเสียงเหมือนเป็ดว่ะพี่เป็ดอะรู้จักไหมเป็ดอันนั้นอะอันนั้นเป็ดอะ
รู้ดิ
เออเหมือนเหมือนว่ะ
นั่นแหละเป็ดอะ
มัดผมแบบนี้เหมือนแหละ
นั่นน่ะเป็ดเนี่ยโป
เอ้ยโปเหรอชื่อโปเหรอ
เอา เชื่อกูอีก ก็เป็ดโปอะ จริง ๆ พี่ชื่อโปไง
โฟ
ปุ้มคุยกับน้องดิกูไม่ไหวแล้วปวดหัว
พี่โฟมาคุยกับผมกัน
พี่โปเฮ้ยรู้ชื่อกูแล้ว
เอ้ย
น้องรู้ชื่อกูแล้วอะ
พี่โฟมามาคุยกับผมกันฮะ
อันนี้ชื่ออะไรอะจริงๆใช่ใช่เอาเอาเอาแบบไม่
นี่เหรอ เอกเอกอุ้มโฟอะอืมสามครบครบพอดีเลยพอดีเลย
เดี๋ยวนะพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
เอกเอกเอกอุ้ม
อ๋อเอกเอกเอก
เอกอุ้ม
โป
อ่า
สามคนพอดี
พอดีเลย
Okay. Yeah.
ไปละไปละไปละ
เป็นอะไร นี่จะบอกนะ ซื้อนมสักกล่องนึงแล้วก็นอน ครับ
เมื่อเช้านี้พี่ยกพวกตีกันทำไมอ่ะ
อ่าไอ้สัตว์กูไม่ใช่ลิงไอ้แม่ย้อย มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาโดนเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคยยิ้มยิ้มยิ้มชื่ออะไรครับชื่ออะไร
แทนแทน
ชื่ออะไรนะ
แทน
ฮะ
แทน
อ๋อไม่เห็นหน้าเลยอ่ะเห็นเต็มเต็มหน่อยดิ
บ๊ายบายเงียบขนาดนั้นแป๊บหนึ่งกัน
ดีครับ
โอ้ไว้หมดเลยแล้วสวัสดีค่ะ
พี่พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเกลอายุเท่าไหร่เนี่ยเรียกพี่เนี่ย
โอ้ยผมอายุสิบสองเลยเลย
มึงน้ำแข็งวะเนี่ย
โอ้เนี่ยคนเราก็ไม่เคยชวนไม่เคยจะชวนไม่เคยจะชวนเลย
อะไรนะ
ไม่เคยจะชวนเลย
พี่พูดดังๆได้ปะ
ผมอายุสิบหกเองครับ
สิบหกทิ้งปะเนี่ย
เอา <laughs> ทำไมอ่ะ
โอ้โหขอเฟซได้ปะเนี่ย ชอบกินชอบกินเด็กอะ
ได้ได้เลยได้เลย
ได้เปล่าได้เปล่า
ได้ได้เลย
add ไปเลยชื่อเฟซที่มิเกล ถ้าไม่รับนะเดี๋ยวจะโดน บ้านนี้ไฟไหม้แน่ตื่นเช้ามานะเผาเกลี้ยง
ขนาดนั้นเลย
อย่ามาท้าทายคนเมา
อ่านี่เลย อยาก add มาก็อย่าลืม add มาก็แล้วกัน
สวัสดีค่ะ ดีตายฝั่งนี้ใช่ป่ะดีกีตาร์อยู่ใช่ป่ะ
มามามาไม่ใช่ไม่ใช่
นั่งทำนั่งทำอะไรอยู่น่ะ ได้ดีกีตาร์ปะ
อ่าดีกีตาร์ดีกีตาร์อยู่
ทำไมเห็นเป็นกีตาร์วะในกลมดิ
ใช่กีตาร์นี่แหละ
พูดไม่ยินเลยเด็ดเด็ดโดนข่มขืนอะปะ
โอ้โห
จ้องแบบจ้องตาเป็นท้องเลยอะ
อือหือ
ฮะเล็กนะน้องจะท้องแล้วครับประมาณเนี้ย
นี่ไปไหน
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร
แล้วเวลาไปทำงาน เดี๋ยวว่าทำงาน
เข้าใจไหมเธอไม่
เร็วอยู่
รัก ไม่ต้องมาทำแบบนี้ให้
หมด
ใคร
อะไรอะไรวะน้ำแข็ง
อย่า ทำอย่างนี้
เอาดีๆนี่โจกอันนี้
เดี๋ยวเขาจะ
แต่ก็ของที่เปิดเปิดได้ด้วย
มองว่าเธอนั้นใจ
นี่คืออะไรคนใต้กัน
ร้าย
ที่ไหนเขาส่งให้ดูใช่ไม่เกี่ยวไม่แก๊มา
ที่ทำเหมือนเธอให้ใจ
ใครไอโอมเหรอ มันขึ้นทั้งสามหน้าจอเว้ยแล้วก็เป็นคลิปคนใต้กัน
แต่มันก็ไม่จริง
ใครไอโอมเหรอ ไม่ใช่โทรศัพท์มัน
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมทำไมเห็นแต่ผมเนี่ยโอเคมาละหน้ามาละหน้ามาละ
แล้วป้าแล้วนี่ไง
นี่นี่อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
เอาดวงดาว
ฮะจังหวัดอะไรนะ
เอ้ย
จังหวัดอะไรนะจังหวัดอะไรนะ
จังหวัดเลย
อ๋องี้ก็ไม่ถึงสักทีอะดิดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรครับเนี่ย
น่ารักจัง
น่ารักก็รักดิ
น่ารักจังเลย
ชื่ออะไรกันครับเนี่ยชื่ออะไร
ของไอโบทำไมต้องให้โอนให้ไปโอนให้
อะคันตาแล้วจังหวะนี้ครับ
หรือเพื่อนแบบ
ดีครับ
น่ารักมาก
เขินครับเขินเขิน
โอ้ยดูไอ้พี่เบส
คือไม่เคยเล่นแอปนี้ว่าน่ารักจังใช่หรือยังคะ
ยังครับยังครับ
โอ้แต่รู้ไหมว่า รู้ไหมว่าคืออะไรนะ พี่สวย รู้ไหมว่าเอซ่านี่ของใคร
ของใครครับ
ไม่ไม่รู้
อ้าว
น่ารักไหมคะ
น่ารักครับน่ารักครับ
อีกเท่าไหร่แล้วคะ
อายุสิบหกเองครับ
โอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ยอยากอยากเธอไหมลูกอยากที่เธอไหมลูก
เฮ้ยทำไมน่ารักจังเป็นเด็กเหรอเฮ้ย
มันอยู่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่เชียงรายครับอยู่เชียงราย
ว้าวเหมือนกันเลยล้อเล่น
ที่ไหนคะไปเรียนที่ไหนเรียนที่ไหน
เรียน
เพิ่งมสี่
แม่สายประสิทธิ์ศาสตร์ครับแม่สายประสิทธิ์
เพิ่งมสี่ใช่ไหม
อนาคตจะย้ายไปอยู่มวสไหมคะ
ศาสตร์
มห้ามั้ง
มาไหนแล้ว
มสี่ครับมสี่
โอ
อืม
อุ้ยยังเด็ก้อุ้ยน่ารักมากหนูรู้ไหมว่าหนูโตไปหนูจะอุ้ย
เฮ้ยทำไม
หนูคืออนาคตของชาติ
เออรู้จักมิก้าไหมรู้จักมิก้าปะมีอะไรอะ
ฮะ ฮะไม่รู้จักอะ
รู้จักมิก้าอ๋อมิก้าอยู่เชียงรายหรืออยู่เชียงใหม่วะ
โอ้ยยากแล้วทำอะไรอยู่
ไหนทำทำอะไรอยู่อะอย่าเพิ่งวางนี่นะถ้าวางที่ไปก็แพ้คนสวยแล้วนะ
ลองคิดถึงหนูสักครั้งเธอเพียงไม่มีใคร
อะเฮ้ย
ว้าร้องเพลงจีบอะ
ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีหนู
เลย
บ้างหรื
อะไรเหรอตีร้อย
อยัง
มาพี่จะเงียบแล้ว
เปิดใจให้หน่อยได้ไหมเธอพี่ก็คิดเหมือนกัน
ขอโทษจีบเลยอะ
แค่เห็นตอนพี่ยิ้มหนูก็ละลายทั้งหัวใจ
อย่าเพิ่งไปนะอย่าปัดนะ
เอาให้มันจบสิ
ร้องได้แค่นี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตามให้ฟัง
โอ้โห
เฮ้ยไม่เอาเขินนะไม่อยากพี่ตามเบื่อ
เส้นผมเอ็นผิวสวย
ขอเพลงนี้หน่อย
ขอวานเจตื้นหน่อย
โอ้ baby
ขออะไรนะขออะไรนะ
รักเธอเท่านั้นเพลงจูบของเออ
วานเจตื้นอะ
เออไวเกิดก็ได้โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเพราะเพราะมาก
เป็น
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทั่วอุรากว่าที่เคย
เจ็บกว่าแบบ
มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันไม่เกิด
มันพยายาม เออร้องผิด
เดี๋ยว
เป็นน้ำตาเจ้าจำไว้ว่ารักใคร
น่ารักจังเท่านี้รู้ไหมเนี่ย
อย่าทำให้ใจต้องเจ็บและโปรดจงจำไว้ทำไมถึงเสียใจ
เอ้าดูไม่ดี
เพราะเราทำตัว
พวกเรา
ไม่อยากฟังไง
เราเอ
ฟังเสียงก่อน
ง รักก็คือรักหลงก็คือหลงเธอถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
ต่อไปก็จะแบบ
เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกิ
ต่อไปก็จะ
จริงๆมีอนาคตมากเลยลูก
ด เตือนน้ำตาจะ
ไปประกวดเดอะไวท์นะ
ได้ไปประกวดในแบบที่แบบ
สลายแหลกลงไปใต้ทะเล
ได้ประกวด To be number one idol ไหม
ดูยิ่งเป็นตัวสูงไหม
สูงเท่าไหร่อะ
หนูได้เคยประกวดไอดอลไหม
อะไรนะครับ
To be number one idol สิบ
โอ้ไม่ได้ยินอะ
อะไรนะครับ
สูง
To be number one idol สิบรู้จักเปล่าได้ประกวดไหม
เคยรู้จักนะเพื่อนเพื่อนเข้าอยู่เพื่อนไปเพื่อนเข้าอยู่นะตอนนี้
จริงเหรอ
นี่เพื่อนที่เป็นทูบีเลยนี่ทูบีด้วย
พี่ไอดอลแปดนะ หนูไปประกวดเลยไอดอลสิบเอ็ด
อ๋อ โอ้โห
จริงๆประกวดถ้าไม่ติดก็ประกวดไปจนถึงมหกเลยจริง
ไม่ผ่าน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 
มันดีนะ
เอ๋อมันมันได้ถึงมหกเองเหรอ
ได้มันก็จะแก่เกินไป
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
อยู่อยู่ที่ไหนเนี่ย เชียงรายอยู่ส่วนไหนอะ
อยู่แม่สายครับแล้วพี่อยู่จังหวัดอะไรกันครับเนี่ย
อยากไป
แต่ละคามค่ะ
อยู่สารคามค่ะ
มหาสารคามค่ะ
อ๋อ ผม งั้นไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเขินเลย
ฝืนอะไรฝืนอะไร
น่ารักจังทำยูทูบไหมอย่าเพิ่งไปสิอย่าอย่า
ฝืนอะไร
อะไรนะอะไรนะ
ทำ YouTube ไหม
ไปยูทูบไหมอะพี่อยาก
แบบ
รู้
ติดตามหนูทำไง
รู้ได้ไงเนี่ยทำอยู่เนี่ย
จริงเหรอ
อุ้ย จริงเหรอเอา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 ใช่
ขอช่อง YouTube หน่อยเร็ว
มึงอย่าว่าเขานะ
พิมพ์มา เอาจริงเหรอผมอยากไปทำอย่างไรแล้วนี่ไม่ใช่
อย่าว่า อยากไปทำหรือเปล่า
บอล่ะ
อะไรนะอะไรนะ
อยากไปทำหรือเปล่าแบบว่าเจอสาวสวยอะไรอย่างเงี้ยเล่นกีตาร์อะไร
ใช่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 เดี๋ยวเดี๋ยวขับไปเดี๋ยว
ต้องมาเลยจะไปตาม
ใช่เหรอ
ขับไป
ใช่อะไม่ตายแล้ว
จะไปตามให้เนี่ย
พิมพ์ช่องมาเร็ว
จะไปตามให้
พิมพ์พิมพ์ชื่อช่องมาเร็ว
เร็วเร็ว
โอเค
เร็วพี่จะกด subscribe ให้
ไม่อยากได้คนตามเพิ่มหรอ
อ่าต้องต้องไปกดด้วยนะ
เฮ้ยอยากไปขายพี่แล้วพี่อายอะ
ต้องไปกดด้วย
ชื่ออะไรนะหนูชื่ออะไร
ชื่อเอกครับชื่อเอก
เออ
โอ้ยเอก
เอกเหรอ
อุ้ยอุ้ยมึงกูเขินเสียเอ้ย
เอกอ๋อนี่เหรอ
เสียเพลงด้วยพักก่อน
ไลฟ์สดเหรอ
เอาไว้สดเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ยังไม่อันนี้ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์
อ๋อไปย้อนหลัง
อันนี้เป็นย้อนหลัง อันนี้เป็นย้อนหลัง
โอ้ อันนี้คือยังไงเนี่ยแบบว่า
โอ้ยโอ้ย
อย่า
อะไรเนี่ย
อยากอย่างนี้ได้เหรอแรงมากโอ้ยอยากอาย
อะไรเนี่ย
อยากอยากอยากลูก
เอาไปซะเยอะเลยอีดอก
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ตามเยอะมากเลยอะ
เก้าล้าน
เดี๋ยว
น่ารักจังทำไมหนูหล่อจังเลยจบ
โอ้ย
เขินนะครับเนี่ย
มีคนทำ YouTube เออทำ YouTube ด้วยอะ
ดีครับดีครับ
อย่าเอาไปลงนะ อยากอายคน
อยากอายอะอยากอายสุดอะ
ก็เอาลงดอก
คนจะติดตามมาเอา IG พวกพี่ไปเร็ว
นี่ไง B S A
เอา IG พวกพี่ไปลงด้วยนะถ้าจะลงอะ
โอเค มามามาทิ้งทิ้งมาทิ้งมาทิ้งไอ
ไปผู้หญิงล่ะ
รู้เปล่าว่าสเปคเราคืออะไร
จีมา
D N อะไรนะ
อุ้ยอย่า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 ไม่เอาไม่เอาพักก่อน
บ๊ายบาย
หนูไปเจอคนที่ดีๆนะลูก
อยากถามถามก่อนว่าอยากไปจากพวกพี่หรือเปล่า
ฉันก็แค่กลัวว่าจะ
ไม่อยากแหละดูแล้วอะเนี่ย
เขาจะทำ
มองไม่ชัดที่เธอพูดอาจจะดูไม่ดีนะได้โปรดขยับขาเธอเป็นโรคตัวเอ็มมา
YouTube พี่ถาม เขาจะทำ YouTube
ไปเถอะไป
เอาช้าช้าให้เป็นโรคตัวเอ็ม
ไม่อยากเลิกกันเข้าใจปะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสนุกกันไหมสนุกกันหรือเปล่าใครสนุกก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะ มีความคิดเห็นอะไรที่มันแบบเออนั่นแหละ แบบผมเล่นไม่ดีทำอะไรไม่ดีติชมกันเข้ามาได้นะครับ ผมจะได้เอาไปพัฒนาช่องเรื่อยๆ ให้แก่คุณผู้ชมเนาะโอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม และวันนี้อย่าลืมผ่านถึงผม บาย.